สวัสดีครับ ผมนายณัฐพลพรหมสวัสดิ์ วันนี้ก็ตรงกับเดือนมีนาคมนะครับ วันนี้ผมเดินทางมารีวิวที่ดิน ที่อยู่ในเขตพื้นที่ของตำบลคอโค อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ ที่ดินแปลงนี้นะครับมีเนื้อที่ แบ่งล็อก <laughs> นะครับเนื่องจากเป็นแปลงใหญ่นะครับก็เลยต้องแบ่งล็อกขาย นะครับเพื่อเอาอกเอาใจสำหรับท่านที่มีงบน้อย <laughs> ก็แบ่งเป็น6ล็อกด้วยกันนะครับ6แปลง6ล็อกล็อกละ นะครับ100ตารางวา ขาย 260,000 บาท 260,000 บาทเนี่ยอยู่ตรงนี้เลยครับ อยู่ตรงนี้เลยอยู่ใกล้ๆเลยครับเนี่ยตรงนี้ นะครับเพราะฉะนั้นนี่โครงการนี้เพิ่งดำเนินการนะครับ <laughs> เพราะฉะนั้นสำหรับท่านใดที่ กำลังมองหานะครับที่ดินทำเลดีๆแบบนี้เนี่ยราคาถูกๆเนี่ยตรงนี้เนี่ยใช่เลยครับ อยู่ในพื้นที่ของตำบลคอโค อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ และก็เป็นที่ดินที่อยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองครับ <laughs> ห่างจากเขตเทศบาลเมืองสุรินทร์เนี่ยมาประมาณ4 กิโลเมตรเท่านั้นครับโอ้ขับรถประมาณสัก10 นาทีเนี่ยมาถึงเป็นที่เรียบร้อยครับเนี่ยแปลงแรกตรงนี้เลยครับ ชอบแปลงไหน ก็ไม่ว่ากันครับ <laughs> มาก่อนได้ก่อนเลยนะครับราคาเนี่ยโอ้โหถูกสุดๆเลยนะครับ เป็นที่ดินที่อยู่ในเขตของตำบลคอโค แล้วก็เป็นที่ดินที่อยู่ในเขตอำเภอเมืองนะครับ อยู่ใกล้ๆเมืองแล้วก็ราคาเนี่ยโอ้โหนะครับ ผมว่าในโซนแถวนี้นี่ราคา นะครับถูกกว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับ <laughs> แปลงนี้เนี่ยถูกที่สุดในโลก <laughs> ก็คือนะครับ100ตารางวา นะครับ 260,000 บาท ส่วนใหญ่เนี่ยที่เขาขายกันในปัจจุบันนี้นะครับในโซนนี้เนี่ย นะครับ100ตารางวานี่ไม่ต่ำกว่า 500,000 นะครับต่อรองแล้วเหลืออยู่ที่ประมาณสัก 450,000 บาทนะครับแต่แปลงนี้ไม่ใช่ครับ <laughs> แปลงนี้นี่อยากขายจริงๆครับ แบ่งเลยครับเนี่ยเป็นโฉนดแบ่งเรียบร้อยนะครับเนี่ยความชัดเจน อยู่ในชุมชนเลยนะครับเนี่ยอยู่ในชุมชน มีไฟฟ้ามีประปา ประปานี่เป็นประปาส่วนภูมิภาคนะครับจังหวัดสุรินทร์ และก็เป็นประปาหมู่บ้านนะครับมี2ประปาด้วยกัน นะครับก็มีหลายบ้านเหมือนกันที่ใช้ทั้ง2อย่าง <laughs> แล้วแต่สะดวกกันแล้วกันนะครับ เอกสารหลักฐานนี่แยกโฉนดให้เรียบร้อยครับ แล้วก็ราคา 260,000 ต่อแปลงเนี่ยนะครับ อภินันทนาการเลยนะครับค่าโอนเนี่ย เจ้าของที่ดินออกให้ด้วยครับโอ้ครับสุดๆเลยครับเนี่ยตอนนี้ นะครับนี่ครับอยู่ใกล้ๆกับบ้านหลังสวยหลังนี้เลยครับเนี่ยอยู่ในชุมชนอย่างชัดเจนเลยนะครับ เข้าออกอย่างสะดวกสบายเนี่ยเพิ่งที่จะมาปรับพื้นที่ ทำถนนทางเข้า นะครับแล้วก็เป็นที่ดินที่อยู่ใกล้เมืองหรือว่าเขตเทศบาลเมืองสุรินทร์นะครับ แล้วก็ห่างจากถนน ทางหลวงแผ่นดินสายสุรินทร์ นะครับสุรินทร์กระสัง หรือว่าสุรินทร์ลำชีเนี่ยประมาณ 500 เมตรครับโอ้ถือว่าไม่ไกลครับ เป็นที่ดินแปลงสวยสำหรับท่านใดที่มีความ นะครับต้องการที่จะได้ที่ดินแปลงเล็กนะครับเอาไว้สร้างบ้านเป็นที่พักอาศัยนะครับงบน้อยก็ไม่ว่ากันนะครับ หรือว่าเอ๊ะทำไมแปลง 100 ตารางวาเนี่ยไม่พอ ขอเป็น2แปลงได้ไหมโอ้โหด้วยความยินดีอย่างยิ่งครับ <laughs> นะครับเพราะฉะนั้นก็สนจิตสนใจก็ติดต่อมานะครับที่ผมณัฐพลพรหมสวัสดิ์นะครับ หมายเลขโทรศัพท์ ID ไลน์ก็ 085-4900184 วันนี้ขอบคุณไปยังเจ้าของที่ดินครับ <laughs> ใจดีใจดีครับติดต่อให้ผมครับณัฐพลพรหมสวัสดิ์ได้มาทำการรีวิว นะครับแล้วก็ขอบคุณไปยังแฟนคลับ FC ที่ติดตามการทำงานของผมมาโดยตลอด ต้องการที่จะขายบ้าน ขายที่ดินขายที่นานะครับค่าบริการอันน้อยนิดครับ <laughs> ติดต่อมาได้ตลอดเวลา วันนี้ขอบคุณมากๆขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ